ดูเรื่องผีขออยู่ด้วยไปชมมันดีกว่าครับ อ้าว นี่ฉันพ่อจะให้หนูอ่ะอยู่บ้านนะ วันนี้เราอ่ะจะเป็นวันหยุดของพ่อ ลูกๆอยู่บ้านโอเคไหมโอเคเลยครับคุณพ่อ ค่ะหนูก็โอเค อ่ะเดี๋ยวพ่อทำอาหารแป๊บหนึ่งอ่ะพ่อทำเสร็จแล้ว วันนี้จะเป็นเมนูพิซซ่านะ ทุกคนกินได้เลยนะจ๊ะก๊อกก๊อกก๊อกเสียงอะไรน่ะแต่เสียงอะไรมาจากข้างนอกนะคนอื่นจะกินข้าวอ่ะไม่มีอะไรนะสวัสดี เธอเป็นใคร ฉันคือผี ฉันขออยู่ด้วยคนได้ไหม ไม่ได้ ถ้าอยากอยู่ก็นอนข้างนอกละกัน อ่ะ ฮะ นี่ เธอนอนตรงนี้นะ เข้าใจไหมนางผี จ้า ฉันนอนตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะหลับละกันให้ลูกกินอาหารหมดเลยละกัน เอาลูกๆกินอาหารจ้า ค่ะ อ่ะ กินอาหารด้วยกันนะจะได้โตๆ วันนี้จะเป็นเมนูพิซซ่านะพ่อทำเองเลยนะเฮ้ยน่ากินจังเลยงำงำอร่อยจังเลยเมนูคุณพ่อ30 นาทีผ่านไป เดี๋ยวพ่อนะไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะลูกๆก็อยู่นี่ล่ะ ครับ เดี๋ยวก่อนคะคุณพ่อ มีอะไรเหรอ ถ้าคุณพ่ออาบเสร็จแล้วหนูขออาบคนต่อไปได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวพ่อไปอาบก่อน มีคนร้องขออาบน้ำอีกโอ้โหอาบน้ำเฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว ใครจะไปอาบน้ำก็ไปเลยนะเดี๋ยวพ่อนั่งรอ ค่ะ งั้น หนูขอไปอาบน้ำก่อนนะคะคุณพ่อ ไปเลยจ้ะจะได้อาบน้ำสักทีอยากอาบน้ำจังเลยเนาะอาบน้ำเสร็จแล้วพ่อคะ พ่อคะหนูจะไปดูการ์ตูนนะคะจ้ะ นี่ลูกเมียเหรอคะคุณพ่อ ถ้าเรียนเสร็จแล้วถ้าดูเสร็จแล้วรีบนอนนะพรุ่งนี้พ่อจะไปทำบุญให้ผีค่ะ ดูรายการนี้ดีกว่าช่อง31รายการตลกฉันชอบที่สุดเลย ผมอิ่มแล้วครับคุณพ่อไปอาบน้ำจ้ะ จ้าพ่อครับพ่อครับพ่อ อาบน้ำหน่อยละกัน เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วไปดูรายการตลกดี ค่ะ รายการตอนนี้ก็เป็นรายการหนัง เรื่องนี้เราชอบมากเป็นหนังผี เอาล่ะลูกๆทุกคน ทำอะไรกันอยู่หรอจ๊ะ ผมดู ครับ อ่ะ ฉันดู หนูดูรายการตลกค่ะ พ่อหลับก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อต้องไปงานเยอะ30 นาทีผ่านไป เฮ้ยน้องเราไปนอนกันเถอะไป นะ ฉัน พี่ไปนอนก่อน บันไดนี่ก็เป็นบันได หลับแล้ว ไป หลับแล้วนี่หว่าคุณผี ไปนอนด้วยละกัน จะได้ตื่น เอกฮิเอกเอก เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย ไปดูลูกๆหน่อยละกันว่าตื่นกันหรือยัง ลูกๆตื่นกันแล้วใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อน ค่ะ เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว ปล่อยลูกๆไปอาบน้ำนะพ่อรอครับค่ะ งั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะพี่ จ้า เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จแล้ว อะไรเนี่ยฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ยังไงกัน ว่าฉันไม่อยาก อ่ะแต่งตัวใหม่อีกรอบ คุณพ่อคะหนูเสร็จแล้วค่ะ ฉันก็ไปอาบน้ำด้วยดีกว่า อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปปลุกคุณผีกันดีกว่า เฮ้ยตื่นได้แล้วเช้าแล้วนะ ไป เราไปทำบุญกัน ลูก เรียกอะไรหรอ คุณพ่อครับ มีอะไรอีกล่ะ เราจะไปทำบุญกันเหรอใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ที่นี่แหละสถานที่ทำบุญ โอ้สวยมากเลยครับคุณพ่อ พระ ผมจะมาทำบุญครับคุณลุงหมี มาทำบุญเดี๋ยวทำบุญให้นะจ๊ะ ครับ หลังงานมันทำบุญเสร็จแล้วไปดูตลาดหน่อยละกัน ฮะ เสียงเพลงอะไรกันเนี่ยมีอะไรด้วย อุ๊ยนี่ไงมีตอนตี 5มีนี่ด้วยตี 5 52เดี๋ยวซื้อให้ไหม พ่อไม่ได้เอาเงินมานะครับพ่อนะ น่ากินทั้งนั้นเลยนะคุณพ่อ ทาโกโยกิ น่ากินทุกอย่างเลยขอชิมก่อนละกันอร่อยดีเหมือนกันแฮะ ชิมหน่อย อร่อยชะมัดเลย เป็นยังไงอร่อยใช่ไหม อร่อย ไปกลับบ้านกัน แต่ก่อนอื่นพ่อต้องซื้ออันนี้ก่อน อร่อยมากเลยร้านนี้ เป็นยังไงบ้างไหมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นเรื่องนี้นะครับ ละครสั้นเรื่อง ผีขออยู่ด้วยโอเค เฮ้ยเราจะพังร้านนี้ทุกคน ต่อยมันเลย ช่วยด้วย